One two three.
อ๋อเหรอ
One two.
ที่ห้องเออฮันกัวที่ห้องเออฮันกัวคุณ
One two.
อา
จารย์อาจารย์
บ้านบ้านเพื่อนเราก็ดีใจด้วย
ครับ ขณะนี้เราอยู่ที่โรงละครนะครับ คอนเสิร์ตฮอลล์นะครับ ห้องนี้จุผู้คนได้
เท่าไหร่
เก้าร้อยครับผม ใหญ่มากเลยนะครับ
ครับก็เป็น
ตกแต่ง
เหมือนกับหัวหน้าแผนกหัวหน้าฝ่ายอะไรนะครับของสถาบันการดนตรี
Giới thiệu
บ้านเรา
Giới thiệu về đoàn hát này đấy tôi đã giới thiệu là được đầu tư là trên mười triệu đô la.
ครับก็ขอแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะครับโรงละครแห่งนี้นะครับลงทุนประมาณสิบล้านดอลลาร์
Được khởi công từ năm hai nghìn không trăm mười bảy.
ก็เริ่มเหมือนเปิดนะครับทั่วไปปี สองพันสิบเจ็ดนะครับ
Sau hai năm thì cái nhà hát này xong. Đặc biệt là đáng lẽ ra là có một cái dàn nhạc giao hưởng cột năm cũng bị sang đây biểu diễn vào cái năm hai nghìn mười chín, nhưng sau đó bị Covid thất nghiệp.
ก็คือ สองพันสิบเจ็ดเนี่ยเริ่มสร้างสร้างเสร็จปี สองพันสิบเก้า แล้วก็จะเปิด เหมือนกับเป็นการเปิดที่ยิ่งใหญ่แต่ว่าบังครับโควิดพอดี
Cái nhà này có chín trăm năm mươi chỗ, thì dưới là bảy trăm, hai trăm năm mươi chỗ.
ครับอันนี้สามารถบรรจุผู้ชมได้ เก้าร้อยครับข้างล่างนี้เจ็ดร้อยข้างบนสองร้อย
Đây là như tôi nói đây, cái nhà hát này là vinh dự hai lần của
เราก็มีความภาคภูมิใจที่ได้ต้อนรับนายกรัฐมนตรีของเราถึงสองครั้งนะครับมาเยือนโรงละคร
Bây giờ để chụp cái ảnh để hát thì chúng ta phải lên sân khấu mới chụp được.
ถ้าเราอยากจะได้รูปเราต้องขึ้นเวทีนะครับ
Mời mọi người lên đây đi chụp rồi.
ครับเชิญเชิญนะครับถ่ายรูปหน่อย
Đấy, một dãy ngồi, một dãy đứng.
บรรยากาศที่เรามาดู
Mình lên sắp xếp nữ là đứng trước, một dãy nam là ngồi, còn dãy đứng. Em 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 em
เรื่องการแสดง
ขอเชิญนักศึกษาทุกท่านนะครับมาร่วมถ่ายรูปกันหน่อยนะครับนะ
โอ้วันนี้ใครเนี่ยวันนี้ไม่เป็นอาจารย์วันนี้เป็นนักศึกษาแล้ว ผมมากันนี่แล้วครับอาจารย์
นี่วะ
มันเป็นหลุมไหมครับหลุมแบบ
ดนตรีวะ
น่าจะนักดนตรีไปเล่นข้างล่างแล้วก็การแสดงละครอยู่ข้างบนนะครับ
มันมีฉากกระโดดไอ้ตึกไง
โอ้อย่าว่าแล้วครับ
อืม
ทำไปเล่นไป
ด่วนด่วนด่วน
เร็ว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 
ครับนะครับขอความร่วมมือหน่อยครับ
เดี๋ยวถ่ายหันหลัง
Chụp nhìn mà đẹp hay chụp nhìn ra đi mà đẹp.
Đúng rồi, lên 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 đây, em lên đây, không chụp dưới trên đi xuống. Lên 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 đây.
ปุ๊บสองอันก็
Em lên em dịch chúng tôi thì
โอ้ให้ถ่ายขึ้นไปข้างบน
อ๋อ lên đây nhìn xuống
โอ้ dạ dạ xin lỗi ạ, em muốn biết mục đích.
Bây giờ em nói là
Dạ.
Nam là một
ครับเอ่อผู้ชายนะครับอยากให้ทำเป็นสามระดับหนึ่งก็คือนักศึกษาผู้ชายนั่งเอ่อผู้หญิงก็ย่อและผู้เอ่อท่านอาจารย์ก็ยืนนะครับสามระดับนะครับเพื่อความสวยงาม
เขาอยู่ที่นี่เหรอ
ใช่ครับจะได้ดู
เขารู้ไหม
ยิ่งใหญ่
รู้ครับรู้ว่าจะมา
ใช่ครับ
ผู้ชายยืนเขาผู้หญิงนั่งโอเค
อ่า
อาจารย์ถอย
อาจารย์อาจารย์ข้างหลังครับ
อาจารย์ถือนี่ได้ไหม
นักศึกษาผู้ชายนั่งครับ
ครับผู้ชายข้างหน้าครับ